ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยคนสร้างบ้านนะครับ อ่าเราอยู่กันที่พนัสนิคมนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีน้องติวเตอร์มาด้วยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้างาน กันเลยนะครับ บ้านของเรานะครับ ก็เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ไปชมบ้านเดี่ยวพนัสนิคมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ เดินมาสักพักก็มาถึงซอยนะครับ ตรงนี้เราติดป้ายไว้ให้ด้วยนะครับ โครงการของเรา บ้านเดี่ยว ทรงปัญญานะครับ หลังคาแผ่นเรียบ สะดวกสบายใกล้เมืองครับ เข้าซอยไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะเห็น หลังคาอยู่ด้านหลังนะครับ จุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ วันนี้ทีมงานรั้วก็ ดำเนินการต่อนะครับ มีปิด ปิดแผ่นบนนะครับ โดยเสี่ยนนท์นะครับ เสี่ยนนท์บ้านบึง นี้ก็ติดตั้งน่าจะ เกินไปหนึ่งแผ่นนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเอาออกนะครับ เพราะว่าจะสูงเกินไปนะครับ มอง มองไม่เห็นข้างๆ จุดนี้เขาน่าจะสูงเกินหนึ่งแผ่น บอกแล้ว บอกเขาแล้ว เพราะว่าไปยืนแล้วมันท่วมหัวเลยข้างๆบ้าน เอาสองเมตรด้านหลังบ้านพอ แจ้งช่างแล้วครับ มาดูทีมงานฉาบกันนะครับ วันนี้ ทรายละเอียด แล้วก็ปูนฉาบเสือมอนต้านะครับ ทีมงานเริ่มฉาบแล้วครับ นี่ก็จับจับเสียมเนาะ
เสียมครับ
ช่างไฮจับเสียมครับ จับเสียมเสร็จก็จะฉาบ ทางเราก็ให้ช่างปรับระดับความสูงของรั้วนะครับ ฝากติดตาม ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับกรชัยคนสร้างบ้านครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ